สวัสดีครับ มาตามต่อลาวพัฒนาครับ ก็งวดนี้ มันออกไปที่ตัวนี้ สองตัวล่างตรงๆเลยครับ ได้ทาง เลขลูกเลขวิ่งด้วยนะครับ ก็ละร้อยด้วยนะครับ เข้าไปที่เลขสี่ครับ ส่วนชุดสองตัวบนมีแค่หนึ่งเก้าไม่มี ห้าเก้าครับ ทำไมเอ็ดเลือดชุดเลข วิ่งตัวนี้ มันลุกไปแค่หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มนะครับโอ้โห วิ่งบนไปที่เก้าเออศูนย์ออกเก้า วิ่งล่าง ห้าออกสี่เสียดายมากนะครับ ชุดสามตัวครับ เกือบแต่ชุดสี่ตัวเลยนะ ออกตัวนี้ แปดสี่เจ็ด ศูนย์ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังได้อยู่ครับ ก็มาดูชุดสองตัวบนของเรา คือตรงนี้ สูตรนี้ก็ยังเข้าไปที่เลขเก้า สูตรนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ สูตร L ชนสูตร K ตรงนี้ครับ ส่วนนี้ก็หลุดไปหลุดไป อันนี้ก็หลุดไปครับ มีแค่หกเก้านะครับโอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะหลุดแค่หนึ่งงวดนะสูตรนี้สูตรนี้นะครับ ก็มาดู สูตรนี้ก่อนนะครับ เพชรจะเริ่ม จากวิธีเดิมวิธีเก่าเลยนะ เด่นสิบหน่วย สิบสอง บี ราคาสิบสาม บี ครับ สิบสาม บี งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ สามสิบแปด เลขออกสี่ ห้า เก้า เข้าที่เลขเก้าครับสูตรนี้ครับ สูตรนี้ก็จะได้หนึ่งนะครับถ้าได้หนึ่งเก้าตัวนี้ หนึ่งแปดหกสองสามสี่ หนึ่งแปด หก สอง สามแล้วก็สี่ สิบสาม บี หนึ่งแปด หก สอง สาม สี่ สำหรับสิบสอง บี ได้ยี่สิบหกงวดลุกแค่งวดที่ยี่สิบหกนะ เออ ตามต่อนะสูตรนี้ครับ ก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ด แปด สี่ ห้า เก้า มีแค่เลขแปดตัวนี้ สูตรนี้วันนี้ก็จะได้เก้านะครับ ตัวนี้เพิ่นสอง เออไม่ใช่เพิ่นสองเพิ่นสาม เพิ่นสามก็จะได้สอง กับเพิ่นสองก็จะได้สี่ ตัวนี้เพิ่นสามก็จะได้เจ็ด เพิ่มมีตัวได้แปด สูตรนี้ เก้า สอง สี่ เจ็ด แล้วก็แปด สองสูตรนี้เราจะขับเหมือนเดิมครับ หนึ่งไม่ชนชนแปดนะครับ แปด หกก็ไม่ชน สอง สามไม่มีสี่ งวดนี้จะมีสามตัวครับ มาแน่ๆนะงวดนี้ ปากกา สุเอลนะครับ ชน เค สูตรนี้ สูตร L ตัวนี้ ก็จะเป็นงวดที่ห้าสิบเอ็ด สี่ ห้าเก้า ก็ถือว่าสองสูตรนี้มาตัวชนอยู่นะครับนี่เก้าอันนี้ก็เก้านะครับ สูตรนี้ วันนี้ก็จะได้หนึ่งครับ ถ้าได้หนึ่งเก้าตัวนี้หนึ่งสามหกสองเจ็ดเก้า หนึ่ง สาม หก สอง เจ็ด แล้วก็เก้า ก็สุเคครับ เป็นงวดที่ห้าสิบเจ็ด สี่ ห้าเก้า สูตรนี้ก็จะได้เจ็ด เจ็ด แปด แล้วก็เก้า ตัวนี้เพิ่น เพิ่นสี่เพิ่นสี่ก็จะได้สาม สี่ แล้วก็ห้า สองสูตรนี้เราจะคัดเลือกเอาตัวชน หนึ่งไม่มี สามมีครับ ตัวนี้ อืม หกไม่มีสองก็ไม่มีเจ็ด เก้า โอ้ยเก้ายังอยู่อีกไหมครับ สู้นี้วันนี้ก็จะได้สามเจ็ดเก้า ก็ไปที่ สาม เจ็ด เก้า จากนั้นก็เอาตัวนี้ มาจับคู่กับตัวนี้เลยนะครับ แต่ในที่นี้เอจะเอา อีสองสู้นี้มาสมเทียบดูนะครับเดี๋ยวนะเราจะจับคู่ให้นะ ก็งวดเออ สู้สิบสี่ บี นะครับ แล้วก็สิบแปด บี สู้สิบสี่ บี ยี่สิบสี่งวดผิดแค่หนึ่งงวดเท่านั้น ก็งวดยี่สิบห้า สี่ ห้าเก้า ถ้าเราเพิ่มอีกตัวก็จะเป็นห้าแต่เราไม่เพิ่มนะ สู้นี้ ก็จะได้เก้านะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สิบสี่ บี เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้าสิบแปด บี งวดนี้ งวดสิบหก งวดนี้ก็ถือว่าหลุด สู้นี้เอฟชอบอยู่นะ มีแค่สี่ตัวนะครับ แปด สี่ ห้าเก้า สู้นี้ ก็จะได้เจ็ดนะครับ เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สองสู้นี้ เราจะคัดเลือกเอาตัวชน ชนไปที่ ศูนย์ เก้า แค่สองตัวครับ ถ้าเรามองตัวนี้ และตัวนี้มันไม่มีตัวชน ถ้าเรามองตัวนี้ไปให้ตัวนี้มันก็จะชนไปที่เก้าครับ ถ้างั้นเราจะให้เด่นเก้าเลยนะครับงวดนี้ เก้า อา ยังอยู่นะครับ ในที่นี้เราจะเอาตัวนี้มาจับคู่กับตัวนี้ครับ คือแปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า แล้วก็สองสาม สองเจ็ด สองเก้า แล้วก็สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้านะครับ ในที่นี้เราจะให้เล่นไปที่ตัวนี้ ตัวที่ติดเก้าครับแปดเก้า เก้าสองเก้า และสุดท้ายก็คือสี่เก้าครับ ครับก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอให้โชคดีครับ